ครับ สวัสดีครับผม นี่เรามาดูข้าวนะครับ ดูข้าวงามของเปิ้นนี่เนาะ
ไม่สัญญา
ครับ
ยาเบอร์
หญ้าก็บ่มีฮะ หญ้าก็มีปุ้นมีเพ่มีน้อยๆมีก็แล้วแค่เนี่ยได้ หญ้าก็ป้อมมีครับ เจ้ามันกัดคะนาจนปิงลึ่งครับ หญ้าลามไปในนาก็เมาออกแล้วครับเนาะบ่หรอก เอ้ย
เนี่ย ดอกมันมีดอก
<laughs> เข้าก็ต้องมีดอกอะครับ เข้ามีดอกก็ได้เลย
นี่เขาฮักเพชรอะครับไว้ใส่แขงออก
คณะ ธกส.ก็ยังมีดอกครับ <laughs> เข้าก็ต้องมีดอกอะครับ
คุณห้องฮักเพชร
<laughs> ครับ อันนี้เราขอฝนลงมาแห้งนะครับเนาะ ฝนมาแห้งนี่เรื่องหน้าเมืองหนองเขาสบายแล้วครับ ขอเด้อขอลงมาแห้งเลยครับน้ำนะ บ่เอานะครับเป็นก้อนเป็นบะเฮบนี่บ่เอาเนอะ ขอน้ำอย่างเดียวครับ อันนี้เหมาะครับมันบ่มี
นี่นะ มันเกี่ยวกับรถ
จะได้
มันเกี่ยวกับปุ๋ยโฮม
เองจะ
ถ้าปุ๋ยโฮม นี่ก็เนี่ยโดนออกเกาะนี่มา โอ้ยอม
แปลงได้โดนหนอนกอ หนอนกอลงอ่ะ ถ้าหนอนกอลงก็คองวงอ่ะ
มันลงแล้วมันตายไปแล้วนะ
ก็งวงมันจะออกก็
โอ้ เล่มที่มันโดนปุ่งอ่ะ
ถ้านี่มันโดนมันนี่อยู่
มันกินบางเล่มมันละเล่มโตนแค่หมดก็เขา เล่มแซมน่ะ เล่มนอมันน่ะ
แปลงนี่ปลูกจ้าเหลือแปลงที่มันออกงวงนี่ครับ ปลูกจ้าเหลือไปอยู่10 วันเนาะ ไปปลูกจ้าเหลือกันไป10 วันครับ ก็ ใจรถเก่าญี่ปุ่นนะครับรถดำนาเก่าญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ เอา ก็ บดเดียวนี่ก็เริ่มจะขยายตัวแล้วครับ เดี๋ยวเขาใจรถดำนาเก่านะ รถดำนาเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เริ่มจะขยายตัวไปกำน้อยกำน้อยครับกำปั่นสองปั่นเนาะครับเนาะ กำเจ้าสองเจ้าครับ เริ่มขยายกำแรกก็จะมีกับเจ้าของรถครับ เพราะว่า มันคนทางเฮาเนี่ยมันยัง บ่ได้บ่เคยใจนะครับเนาะเทคโนโลยีเนาะบ่เคยใจเครื่องทุนแรงครับยังใจแรงงานคนอยู่ แรงงานคนต้นทุนก็สูงครับ ก็ปลูกก็แปลง อันนี้ จริงอยู่ครับเฮาจ้างปลูกเนาะ แต่ถ้าเฮาเพาะกล้าเพาะอย่างคนเดียว มันก็ประหยัดต้นทุนไปหลายไปนักครับ เฮาก็ไว้ทุนไปเป็นหมื่น นะ10 ไร่เนี่ยเอา ยัง บ่ได้ประหยัดต้นทุนก็ 7,000 8,000แล้วครับ10 ไร่นี่นะไว้เงินไปนะครับ เอาเงินส่วนน่ะ มาซื้อปุ๋ยครับ เราก็ไว้เงินปุ๋ยไปแหมอีกครับเนาะ เอายาคือเจ้านาเขาครับ ประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ ข้าวมันถูกข้าวมันบ่ใจแปง ถ้าข้าวมันแปง สัก10 ปลาย เอาเยอะได้ก็ได้ครับ มันก็สบาย นะครับ อันนี้เข้ามาถูกเยอะเอาพยายามได้มันลดต้นทุนได้นักที่สุดนะครับเนาะ เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามา ครับ ถ้าใครมีทุนมีฮอนนะครับนาสัก10 ไร่เนี่ยเนาะ ซื้อรถดำนาครับ เอาเก่านะเก่าญี่ปุ่นก็ได้ ครับมือสองเปิ้นก็ได้ ไว้ปลูกครับ ปีแรก2 ปีแรกนี่ มันก็จะนี่อยู่ พอได้สัก2 ปีครับ ถ้าเราปลูกถึงปีถึงดอนะ2 ปี มันก็คุ้มทุนแล้วครับ เราได้ทุนปิกแล้วเนาะ โอ้อันนี้เข้าเปิ่นเหมาะนะครับ ของเสียสุพจน์เนาะ นาโฮงกว่านี้เข้าเหมาะแตกอะครับ ป้อมมีห้อมว่างเลยนี่โอ้
ไม่นิ่มได้ซ่อมเลยนะ
ครับนี่ผมได้ซ่อมเลยเนาะอันนี้ปลูกมือครับ
แล้วก่อนกับไป10 วัน
<laughs> มันลมครับ
นี่พอเนี่ยลุ้นมา ลุ้นมานี่
นี่มันลมเนาะรถมันลมได้ครับมันลมแก่แล้วไหมครับคิปเปอร์อ่ะ <laughs> มัน ครับเนี่ยครับ2 โมงนี่ครับมันเป็นมันลมเนาะ ครับมันลมโอ้เสียสุโพธครับ ละยาคันนาไว้เหี่ยคัน เปิดให้เอาไว้เป็นเจื้อครับผมหูนี่เนี่ย ถึงยาหวังดอกเหลืองนวดปลาดุกกกคณาวะ มีนี่หมดครับ โอ้ยยังไงตัดกูตีตัดหมดแล้วครับสังเกตเพราะเราเนี่ยครับ มันตัดไปสูดปิดหมดแล้วครับ เหลือไว้นี่ตัวเนี้ย โอ้ไม่ได้ไว้เป็นเจื้อเนาะครับเนาะเสียสุโพธไปเนาะครับเนาะ โอ้โอ้ ตาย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  โอ้ เมื่อไหวเข้างามแต่ก็เอาหญ้าเป็นเจื้อไว้ให้คันครับ มูนั้นตัดหมดละไว้ให้คันวะฮั่นเอาไว้เป็นเจื้อ โอ้เฮ้ย แรงมานะครับเนาะ ชาวนาเขาก็มาใจให้ใจนาครับ แรงมาก็บ่จ้างจะไปไหนอยู่ในบ้านก็ง่อมครับ ออกมายื้อมาพอเนี่ย เข้าน้ำเพียงใดแล้วครับเนาะ อันนี้ใกล้แล้วครับใกล้ใกล้ละอันนี้นะ <laughs> ครับ แหมกี่วันก็โคตรเริ่มโคตรแล้วครับ ใจติ่มตีแล้วครับผม แรงมาบอกว่าจะไปไหนครับผม ก็ออกมายื้อมาใจให้มาใจนาเนี่ยนะครับ มาพอเข้าพอน้ำนะครับเนาะ มาใจถึงวันนะครับ เข้าเปิ่นงามเปิ่นมาพอถึงเจ้าถึงแรงครับผม เสียสุพจน์เนาะเปิ่นมาพอถึงเจ้าถึงแรงครับเข้าเปิ่นงามบ่ เอ้ย ปอกแน่ปอกแน่เนี่ยเสียสุพจน์เปิ่นว่านะครับ <laughs> จะปอกแย่หรือปอกแน่นะครับเนาะ <laughs> ครับนี่ผมก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามกำลังใจครับขอบคุณครับ